นี่ฮะ ชุดใหม่ของเรา การ์ดสวยๆ เพียบ เอาตัวแรกไปดูก่อนเลยครับลิซาดอน V Star ตัวใหม่ครับนี่เลย โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน จะรีบไปไหนเนี่ย โอ้โห สวยจริงว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสังเกตเห็นครับ อะไรคือ SAR ครับ
SAR ก็คือระดับ Rarity ใหม่ อันนี้คือ
Rarity ใหม่
Special Art Rare
ถึงว่าล่ะ ยังมีสูงกว่านี้อีกเหรอ
เอาละครับก็โอบูธมาถึงแล้วนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ ขอโทษครับที่มาสายครับ
สวัสดีครับผมเมื่อกี้เป็นลิซาดอนใช่ไหม อันนี้ตัวนี้เลยฮะ
ใช่ครับ โอ้โห นี่มันอีกมุมหนึ่งเลยเนี่ย
ใช่แล้ว อันนี้เป็นมิวทู V Star จะเห็นว่า art มันต่อกัน
ใช่ art ต่อกันอย่างนี้ ถ้าเก็บ1ใบไม่ได้ครับ ต้องเก็บคู่ครับ
ใช่ <laughs> ถ้าเปิดได้ลิซาดอนต้องเอามิวทูด้วยนะครับนี่มันสู้กันอยู่
โอ้โฮ ครับ
ลิซาดอน V Star กับมิวทู V Star นี่ก็คือออกไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ
ครับ
แล้วนี่ก็คือเป็น Special Art Rare นะครับเขากำลังสู้กันอยู่
อา
แอบเห็นข้างหลังมีโมจัมโบ้ด้วย
ใช่ มีโมจัมโบ้อยู่ <chuckles>
<laughs> มีโมจัมโบ้รออยู่ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าไม้ตายความสามารถหรืออะไรต่างๆ ก็เหมือนเดิม
ใช่เหมือนเดิม แต่ต่างกันที่นี่ครับความ rare แล้วก็ความสวยงาม
ใช่ครับ ความสวยงามนั่นเองนะครับมิวทูนะครับ
ครับ
แล้วก็ลิซาดอน V Star เนี่ยเอามาคู่กันให้ดู
ใช่ครับ
นี่สวยขนาดไหนนะฮะนะครับ และแน่นอนนอกจาก 2 ตัวนี้ยังมีอีกเยอะเลย
ยังมีเยอะเลยเหรอ โอ้โฮ
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราบอกก่อนเลยว่าวันนี้จะมีการ์ดที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหน
ครับ โอ้
เปิดเผยก่อนญี่ปุ่นด้วยนะ
อืม
เปิดเผยที่นี่ที่แรกก่อนญี่ปุ่นด้วยอยู่ท้ายคลิป
ครับ
เดี๋ยวเรารอดูกัน ตอนนี้ไปดูตัวอื่นจากในชุดนี้กันก่อนดีกว่า
ครับ มาครับ
เราไปดูแบบไม่ได้ต่อกันแต่มาเป็นเซตดีกว่า
ไหน เป็นไงครับ
นั่นก็คือ 6 ตัวนี้เลยครับ
โอ้โฮ
นกในตำนานแล้วก็สัตว์ร้ายในตำนาน
นี่คือการ์ดที่เคยถูกนำมาใช้แล้ว แล้วก็มาเป็นภาพใหม่อีก
ใช่แล้ว
อื้อฮือ
ครบเลยนะครับ ก็คือเจ้าพวกนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาเคยมีCSR
โอ้โฮ
มาก่อน
ใช่ <chuckles> มาอีก
ปีที่แล้วนะฮะ สวยมากๆนะฮะ
ใช่ครับโอ้โฮใครที่เก็บอยู่ต้องเก็บเพิ่มนะครับ เอาให้ครบนะครับ <chuckles>
ใช่ครับมันต้องครบทุกอย่างนะฮะแล้วก็อีก 3 ตัว แต่อันนี้มาแบบเป็น art ซึ่งลองดูที่ art นะครับเอนเต้แล้วกัน
อา
จะเห็นว่าเป็นภูเขาไฟเลย
โอ้โฮ สภาพแวดล้อมเหมาะมาก
ใช่แล้วนะครับ ก็คือจากตำนานของเขานะถ้ามีภูเขาไฟระเบิด
ครับ
สมมุติว่าเขาไม่มีชีวิตอยู่เขาจะคืนชีพขึ้นมา
<chuckles> อย่างกับนกฟีนิกซ์ <chuckles>
โอ้โห ใช่ อันนี้เท่มากนะฮะสำหรับเอนเต้นะครับ แล้วก็ซุยคุนนะฮะ
ครับ
ก็อันนี้อยู่ในแดนน้ำแข็ง
อา
เขาก็วิ่งไปเรื่อยนะครับ ส่วนไลโคนี่เรียกว่ามองไม่เห็นฉากหลังเลย
<chuckles> เร็วจัดครับ <chuckles>
เร็วจัด ใช่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นเซต 6 ตัวนะครับของโปเกมอนในตำนาน
ครับ
ก็คือใครที่มี art เก่าอยู่นะ ก็พลาดไม่ได้แหละ เก็บให้ครบนะครับ ต่อไปไปดูเทรนเนอร์กันก่อน
ครับ เทรนเนอร์ไหน ๆ ๆ
นี่เลยครับ ความทะเยอทะยานของชิโรนะ
โอ้โฮ
ใบเก่าก็ว่าสวยแล้วนะ
อันนี้นี่แบบมาทั้งสภาพแวดล้อมด้วยนะครับ
ใช่ จะเห็นว่าอันนี้เนี่ยคุณชิโรนะเขาจะอยู่คล้ายๆซากปรักหักพัง
อา
ใครที่ดูอนิเมะน่าจะพอรู้คุณชิโรนะนี่เขาเป็นนักโบราณคดีด้วย
ใช่
คือเก่งทุกอย่างนะ เป็นแชมเปี้ยนนะ เป็นนักโบราณคดีนะครับมีความรู้
ครับ อืม
นะในภูมิภาคเนี่ยเขาจะเดินทางไป
ครับ
นะครับ เพื่อศึกษานะครับ นี่ก็คือความทะเยอทะยานของชิโรนะ Special Art Rare สวยมาก
แล้วมาดูที่ภาพต่อไปครับรูปการ์ดใบนี้ครับเป็นการ์ดที่หลายๆคนก็ต้องอยากได้ถ้าใครเล่น deck น้ำนะครับไข่ครับ <chuckles>
รู้เลย <laughs> นี่ครับ
นี่ครับแหมรวมตัวละครครับจากในโปเกมอนภาค Legend Arceus ใช่ครับนี่
Legend Arceus จะเห็นว่าหลายๆคนคือเป็นคนสำคัญมากๆแล้วถ้าดูที่ชุดของเขาดีๆ
ใช่ครับ อา
คนที่อยู่ทางฝั่งซ้ายของไคเนี่ยเขาจะใส่ชุดที่เป็นเผ่าเดียวกับของไคเขา
อ๋อ
ก็คือรวมมาเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่เรียกว่าสำคัญ
ครับ
กับเผ่าของไคนั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวพูดมากไปกว่านี้จะ spoil Legend Arceus ถึงจะออกมานานแล้วนะครับ
<laughs>
แต่อยากให้ลองเล่นดูนะครับ อันนี้คือไค
ครับ
art ใหม่นะครับ และแน่นอนถ้าใครมาแบบนี้ต้องมีอีกคนหนึ่ง
เฮ้ย
นั่นก็คือเซกินั่นเองนี่โอ้โหอันนี้สาวๆชอบ
อื้อฮือ แต่นี่แต่ดูเหมือนว่าข้างหลังก็ใช่ย่อยนะครับ <laughs>
นี่ เมื่อกี้ waifu ใช่ไหมอันนี้ต้องฮัสบันโด
ครับ
เท่มากนะครับ ก็คือเช่นกันเป็นคนที่มีความสำคัญกับเผ่าของเซกิ
ครับ
นะครับ ตัวที่ดังๆนะฮะก็ด้านขวาของเซกิ
<laughs>
นะครับ ก็คือมีน้องไม้นะครับ อะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
แล้วถ้าดูดีๆ เหมือนว่า2ภาพนี้นี่มันต่อกันเหมือนกัน
เฮ้ย ต่อเหรอ
นี่เอามาแปะซ้ายขวาเลย
เดี๋ยวนะ นี่ต่อตั้งแต่ Mewtwo กับ Lizardon เลยนะ <laughs>
ใช่แล้วนะครับสวยมากนะครับ ก็เป็น Special Art Rare กัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เห็นมาทั้งเทรนเนอร์
อา
ทั้งโปเกมอนละ
ครับ
ของทั้งเทรนเนอร์ทั้งโปเกมอนเราไปดูโปเกมอนที่เรียกว่าเป็นตัวใหม่
ตัวใหม่ของชุดนี้
ใช่ใหม่เอี่ยมเลยไม่เคยออกที่ไหนมาก่อน ตัวแรกอันนี้ผมชอบมากเรจิกิกัส V-Star
ครับ โอ้ โอ้โฮ
นี่โอ้โห
โอ้โฮท่าเขาเท่มาก <laughs>
ใช่ดูท่าเขาฮะตำนานของเรจิกิกัสก็คือเขาเป็นยักษ์ล่าภูเขา
ครับ อาใช่ๆ
เขาเป็นคนดึงทวีปของโปเกมอนให้กลายเป็นแบบเหมือนเป็นโลกขึ้นมา
<chuckles> อา
นี่นะฮะแล้วเขาก็มีท่าไม้ตายนะครับโจมตี230
โอ้โฮแรง
แรงอยู่นะครับแล้วก็พลัง V-Star อันนี้เด็ดเหมือนกันนะครับ Star Guardian ก็คือถ้าจำนวนการ์ดรางวัลที่เหลือของฝ่ายตรงข้ามเป็น1ใบเราจะใช้ได้นะครับใน turn ฝ่ายเราเลือกโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้าม1ตัวทิ้งโปเกมอนนั้นแล้วการ์ดทั้งหมดที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดเลยนี่ก็คือเรจิกิกัสนะครับส่วนตัวต่อไปเป็นบริมออน
อา
VMAX บริมออน VMAX ตัวนี้เนี่ยมีความเก่งที่ความสามารถอาณาเขตแม่มดเนี่ยแค่ชื่อความสามารถก็ชอบแล้วความสามารถอาณาเขตแม่มดนะครับก็คือใช้ได้1ครั้งใน turn เรานะครับก็คือโยนตัวนับ
ครับ
damage 2ตัว
โดนไป20ตัวไหนครับ
ไปที่ตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้าม
อ๋อตัวที่อยู่ข้างหน้านั่นเอง
ใช่แล้วนะครับทีเด็ดเหมือนกันนะแล้วก็มีท่าไม้ตายนะครับโจมตี150แล้วทำให้ศัตรูสับสน
อืม อ๋อ
อันนี้เป็นตัวใหม่ แต่ว่าตัวใหม่แน่นอนไม่ได้มาแค่นี้
อ่ะมีอีกเหรอครับ
มีตัวใหม่ที่อันนี้เป็นตัว
เฮ้ย
Radiant
Radiant Mugendaina นะครับบอกเลยว่าตัวนี้มีความสามารถที่เด็ดมากนะครับเพียงแค่ตัวมันครับลงบน bench พอลงบน bench ปุ๊บมันจะบังคับจบ turn เลยครับโดยเราเนี่ยจะต้องเอาโปเกมอนที่เป็น VMAX นะครับ2ใบเนี่ยจากสำรับการ์ดครับมาวางได้เลยนะครับ
โอ้โหนะครับก็คือวางมือลงไปบน bench ปุ๊บได้
ใช่
VMAX 2 ตัวนั่นก็คือการข้ามการวิวัฒนาการ
โอ้โฮ
ไม่ต้องมีร่างแรกดึง VMAX ออกมาเลย
ใช่เลย <chuckles>
โอ้โหนะฮะนี่ก็คือ Radiant Mugendaina เก่งมากและแน่นอนเราไม่ได้มาแค่
อา
Radiant ตัวเดียว
อะมาเลยครับ
มาอีกตัวแต่ว่าอาจจะดูเป็นตัวเล็กๆไปดูความสามารถเขากันดีกว่าฮะ Radiant Denji Mushi ครับผมความสามารถไฟดูดสกัดกั้นนะครับก็คือตราบใดที่เขายังอยู่นะครับถ้าเขามีการติดพลังงาน
ครับ ครับ
นะครับไปที่โปเกมอน V ก็จะโดนตัวนับ damage 2ตัว
ตัวอ๋อตัวที่พลังงานจะโดน
ใช่แล้วนะครับใช่ต้องติดพลังงานจากมือนะจะโดนตัวนับ
2ตัว damage อ๋อ
damage ทันทีเลยแล้วก็มีท่ายิงตรงเนาะทำ30
อืม
damage ฝ่ายตรงข้าม1ตัว
อา
ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้ต่อ damage deck ไหนที่ต้องการที่จะมีการทำ damage
ครับ
เล็กๆน้อยๆนะครับ Radiant Denji Mushi ก็อาจจะช่วยได้
อื้อฮือ
นะครับและแน่นอนครับในชุดเสริม high class แบบนี้คือการรวมเนาะ
ครับ
การ์ดดีๆจากทั้งปีมาให้เรา
ใช่
นะครับแน่นอนจะต้องมีการ์ดดีๆของปีนี้ที่มาเป็น art ใหม่
เฮ้ยมีอีกแล้วอีกแล้วเหรอเดี๋ยว
นี่ใช้แล้วฮะเอาให้ดูเลยอ่ะเซตนี้เลยครับ
นี่ยังไม่หมดอีกเหรอ <laughs>
มีเยอะจริงๆอ่ะชุดนี้นะครับนี่คืออย่างบีดารุเห็นไหม
ครับ
มานาฟี่นะครับมิวตัวนี้เป็นมิวที่ใช้ใน
อืม
deck เทอร์โบมิวหางลึกลับนั่นเองนะครับแล้วก็ดีแอนซี่นั่นเองอันนี้คือตัวที่แบบว่ายอดนิยม
อ๋อ แล้วถูกใช้งานหมดเลยนะครับ
ใช่แล้วนะครับอย่างบีดารุนี่เขาเรียกว่าเป็นของจริง
ใช่ของจริงครับ
นะน้องๆอาเซอุส
<chuckles>
<laughs> นะครับตัวนี้ก็มาแบบน่ารักมากเลยอ่ะด้วยดูภาพเขานะฮะนี่
ผมชอบ art มากเลยครับ
น่ารักมากนะครับอันนี้ก็เป็นบีดารุ
อา
แล้วสำหรับคนที่ชอบ deck เทอร์โบนะครับนี่ดูตัวนี้ฮะ มิวหางลึกลับโอ้วันนี้สวยมากนะครับคือเขามาแบบกำลังนอนอยู่แล้วก็อยู่กับโปเกมอนในป่าแบบเยอะแยะมากมายดูที่ด้านล่างนะครับ
<chuckles>
มีตัวอยู่เหมือนกันนะคือเป็นภาพแบบ art แบบเต็มใบเลยนะครับ
โอ้โฮ
อันนี้เป็นการ์ดระดับ Rarity คือ Art Rare
Art Rare
AR
AR
AR นั่นเองนะครับเมื่อกี้เป็นมิวไปแล้วนี่มาดูมานาฟี่บ้างครับตัวนี้เมื่อกี้อยู่ในป่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ลงไปใต้ทะเลลึก
อื้อฮือ
นี่มานาฟี่นี่เขาเป็นเจ้าชายแห่งท้องทะเลอยู่แล้วนะครับ จะเห็นว่าจะเป็น art แบบว่ามองจากด้านบนลงมาเห็นซูซูเคระอยู่ข้างบนนะครับมองลงไปในน้ำนะครับสวยมากๆเลยนะครับมานาฟี่นะฮะแล้วก็มาดูนี่ครับ
ใช่ครับ
DNC สำหรับ deck ที่เล่นโปเกมอนพื้นฐานหลบไว้ข้างหลัง
ใช่
ปกติเป็น rare อยู่แล้วนะครับพอเป็น art rare นี่ยิ่งสวยกว่าเดิมอีกนะครับ
ที่ผมไม่คิดเลยว่าการ์ด4ใบนี้ครับจะถูกนำมาทำภาพให้สวยยิ่งขึ้นและถูกแล้วมันการ์ดใช้งานอยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้วนะครับก็คือเวลาที่คนเล่น deck สวยๆเนี่ยบางทีพวกตัวเล็กอ่ะมันไม่ได้มีไม่มีสีทอง
มัน มันไม่ Full Art นั่นเองนะ
ใช่แต่พอได้พวกนี้มานี่ deck เรายิ่งสวยเลยวันนี้เนี่ยเราเห็นไปหมดแล้วทั้งแบบการ์ด art เป็นคู่เนาะหรือว่าเทรนเนอร์
ครับ อืม
นะครับหรือว่าตัวเด็กไปดูตัวที่เท่ดีกว่า
ครับ ตัวเท่
แบบเน้นเท่เลยนี่
อา
ให้ดูก่อนมาเป็น3ตัวนี้
โอ้โฮ
เท่ๆทั้งนั้นนะครับ
เข้ม ๆเลยครับ <chuckles>
แต่เอาตัวแรกก่อนที่น่าจะเป็นยอดนิยมของใครหลายคนนี่ครับบัตรประชาชนมาเลยครับ
บัตรประชาชน
<laughs> ภาพหน้าตรงของลูคาริโอ V-Star
โอ้โฮ
นี่
สวย ๆ เลยครับ เดี๋ยวนะ ก่อนหน้านี้มีให้เก็บ
ใช่
<chuckles>
สีรุ้ง
ครับ
นะครับแต่อันนี้มาเป็นแบบว่าหน้าตรงๆเลย
ใช่ครับ
อีกตัวหนึ่งไปดูตัวต่อไปกันเลย
ตัวนี้ก็เท่ครับ
ฮิซุยไดเคนคิ
อื้อฮือ
คือเขามาแบบว่าแผ่ พลังแห่งความชั่วร้ายให้เห็นเลยนะข้างหลัง
ออราบ่งบอกครับ <chuckles>
นี่นะฮะโอ้โหคืออันนี้นี่ผมชอบอยู่แล้ว
ทำไมครับ
ผมมี deck
อ๋อ Deck นี้
ฮิซุยไดเคนคิอยู่แล้วนะครับคือเขาเป็น deck ที่ตีเร็วแล้วก็ตีแรงนะครับแล้วพอได้
ใช่
art นี้เข้าไปนี่บอกเลยว่าฟินๆเลยฮะแล้วก็ตัวสุดท้าย นี่ก็เพิ่งจะโผล่ไป
เพิ่งมานี่ <chuckles> ที่เราพูดไปนะครับ
เพิ่งมานะครับแต่ว่าดีมากๆเลยที่เขามี art แบบสวยด้วย Special Art Rare ของเซราโอล่านั่นเองนะครับเขาจัดคอนเสิร์ตอยู่หรือเปล่าฮะดูเหมือนข้างหลังจะเป็นแบบว่าลำโพงเป็นเสียงอะไรหรือเปล่า
อา
นี่นะฮะคือเท่มากกำลังปลดปล่อยพลังไฟฟ้าอยู่เท่มากนะครับสำหรับเซราโอล่านะครับ
ครับ เก็บเพิ่มอีกแล้วครับ <chuckles>
ใช่แล้วโอ้โหคือใครที่เป็นชอบสายแบบเท่ๆ
อา
3ตัวนี้เลยครับนี่มาแบบเท่มากๆนะฮะแล้วก็แน่นอนเซราโอล่าเป็นตัวจาก SD ใช่ไหม
ใช่
starter ล่าสุดของเราเปลี่ยนผ่านนะครับจะมาแค่ตัวเดียวก็ไม่ได้หรอก
ทำไมครับ?
ต้องมาตัวที่สุดยอดยอดนิยมเขาก็ต้องมาด้วยนะครับนั่นก็คือกราเซียกับลีเฟียนั่นเอง
ใครครับ? โอ้โฮ
โอ้โหแล้วดูครับคือ art เขาอาจจะไม่ได้ต่อกันนะแต่ว่าเขามาโทนเดียวกันเลยฮะนี่เป็นลีเฟีย
ครับ
V-Star นะครับแล้วก็กาเซีย V-Star สวยมาก
มีสวยมากครับ
เอากาเซีย V-Star ก่อนแล้วกันนี่ครับมาดูแบบชัดๆเลย
ครับ
เหมือนจะอยู่ในทุ่งหิมะเนอะ
ใช่ครับ แล้วก็มีแสงเป็นออโรรา
มีแสงออโรราแบบตัดผ่านลงมานะครับสำหรับกาเซีย V-Star ปกติเนี่ยกาเซียก็ยอดนิยมอยู่แล้วเนอะพอยิ่งมี
ใช่ครับ
Special Art Rare นี่คนน่าจะยิ่งชอบนะครับและนี่ครับลีเฟีย V-Star
โอ้โฮ แสงดูอบอุ่นมากครับ <chuckles>
ใช่แล้วนะครับเหมือนอยู่ในเรือนกระจก
อา ใช่ ๆ
แล้วจะมีแสงเมื่อกี้เป็นออโรราใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นรุ้งครับ
อืม สีรุ้ง
มีรุ้งตัดผ่านนะฮะแล้วก็อยู่ในเรือนกระจกนะมีดอกไม้มีอะไรรอบๆนะครับก็สวยพอกันนั่นแหละนะครับผมคิดว่าแน่นอนใครที่ได้กาเซียไป
อา
จะขาดลีเฟียก็ไม่ได้
โอ้โฮ ต้องเก็บคู่ครับ
<laughs> ใช่ครับ
ผมว่าคนที่เก็บคู่อะ คือคนที่เก็บตระกูลอีบุยทั้งหมด <chuckles>
ใครที่เล่นตระกูลอีบุยก็โดนอีกแล้วนะครับมาคู่นี้เลยครับกาเซีย V-Star แล้วก็ลีเฟีย
อื้อฮือ ครับ
V-Star เนี่ยสวยจริงๆน่าจะเป็นตัวอย่างของแต่ละแบบ
ครับ
นะที่แบบครบครันมากๆแล้วของชุดนี้นะครับและนี่คือสิ่งที่เรารอคอย art ใหม่ที่ไม่เคยเปิดเผยเลยนะครับไม่ว่าจะในญี่ปุ่นหรือที่ไหนมาก่อนนะครับเอาตัวแรกไปดูก่อนเลยแล้วกันครับจิบาคอยนี่เลย
โอ้โฮ จิบะคอย
ตัวนี้เราก็ เคยเห็นไปแล้วแหละนะครับเป็นตัวที่มีความสามารถ
อา
Giga Magnet
อันนี้ของใช้งานอีก <chuckles>
ใช่แล้วนะ ของ deck เหล็กนั่นเอง
ใช่
นะครับ ก็คืออันนี้เหมือนเขาอยู่ในโรงงานเนาะ
โรงงานผลิต เรียกอะไร เป็น เหมือนปริซึมเลยนะครับ
เหมือนปริซึมนะ เป็นแท่ง ตอนแรกผมนึกว่าเป็น item revive หรือเปล่าที่ไว้ใช้ในการ
อ๋อ
ใช่ไหม แต่อันนี้กลายเป็นว่าเราได้รู้เนื้อเรื่องของเขาเลยว่าคนในโลกโปเกมอนคงจะเอาเจ้าจีบาคอยนะครับ
<chuckles>
ไปทำงานในโรงงานดูข้างหลังเขาจะมีแบบ rare coin มี coin ด้วยนะนี่ด้านล่างมี
อา
rare coin เห็นไหม
โอ้ มีท่อ มีวาล์วด้วยนะครับเนี่ย
ใช่
โรงงานจริง ๆ
อยู่ในโรงงานจริงๆนะครับ ก็คือเอาเขาไปใช้งานนั่นเองนะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะของ deck เหล็กที่สวยมากและแน่นอนมีอยู่เราบอกแล้วมี3ตัว
อา
ไปดูตัวฮิตต่อไปเลยครับฮิซุยบิบิริดามะนี่ตัวนี้
ตัวนี้มีด้วยเหรอ?
น่ารักดีนี่เห็นไหม
ยอดมากเลยครับ ไม่คิดว่าจะออกมาดูดีขนาดนี้ครับ แบบร่มเงาดี <chuckles>
ใช่อยู่ในป่าอยู่ในป่า
ครับ
จะเห็นว่าเขาเหมือนกับนอนอยู่ใต้ร่มไม้เนอะ
ครับ
แล้วก็มีเบอร์รี่อยู่ข้างๆด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีท่าไม้ตายชาร์จความเริงร่าเป็นร่างแรกมานั่นเองนะครับก็น่ารักดีร่าง2มาหรือเปล่าไม่รู้ไปดูตัวต่อไปตัวต่อไปเป็น
โอ้โฮ
Deoxys นี่
โอ้โฮ
จากชุดฟิวชั่น3สไตล์เลยจู่โจมแบบฟิวชั่นครั้งเดียวแล้วก็จู่โจมแบบต่อเนื่องนะครับแล้วด้วยความที่เป็นทุกอย่างนี่ลองดูเห็นไหมเขามีทั้งคัมภีร์มี
อาใช่ โอ้โฮ
ไอเทมแต่ละอย่างของ
ทั้ง 2 ทั้ง 3 ชุดเลยหรือเปล่า?
ใช่เนี่ยมีพัดเห็นไหม
อา
มีพัดมีแต่มีม้วนคัมภีร์โอ้โหคือมาครบจริงๆนะมีครบทุกแบบเลยนะครับก็คือเขาเป็นตัวที่เรียกว่าเอาไปจัดเป็น deck ก็ได้
อา
นะครับสามารถที่จะรวมความเก่งกาจของทั้ง3แบบเข้าไว้ด้วยกันนะครับแล้วนี่ art สวยมากนะฮะเหมือนจะบอกว่าถ้าเล่นตัวนี้เนี่ยใส่ไอเทมทั้งหมดที่เขาโยนออกมาได้เลยนะนี่ <laughs> โยนอะไรมาบ้างนี่ด้านล่างมีพัดกับมีคัมภีร์นะ
เหมือนแลไกด์ให้เลยครับว่า deck ต้องมีอะไร <chuckles>
ใส่ได้หมดนะครับนี่อันนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายนะที่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนนะครับสำหรับ3ตัวนี้
ครับ อา
นี่นะครับที่นี่ก่อนเลยนะก็พอมี
เท่มาก
art พิเศษพิเศษแบบนี้นะครับเชื่อว่าหลายคนคงจะอยากจัด deck เจ้าตัวพวกนี้ขึ้นมา
อื้อฮือ
นะครับนี่ก็คือการ์ดทั้งหมดที่เราเอามาโชว์ในวันนี้นะครับสำหรับจักรวาลVStar
ผมอยากรู้ครับว่ามีเพียงแค่นี้หรือเปล่า?
แน่นอนมีอีก
ยังมีอีกนะ <chuckles>
ยังมีอีกนะแต่ว่าโอ้โหเอามาให้ดูไม่หมดเอาให้ไปเซอร์ไพรส์ตอนฉีกซองกันดีกว่านะ
อา ครับ
ต้องบอกว่าชุดนี้แอบดูตัวเลขข้างหลัง
ทำไมครับ?
200 กว่าแล้ว
200 กว่าใบเลยเหรอ?
ใช่คือมี
อื
art ลับๆแบบเพียบเลยนะครับให้เราไปตามหากันและแน่นอนถ้าหากว่าเปิดชุดนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก
ม อา
เพราะว่าเราจะมีการ์ดกับครบทุกชุดเลยของปีนี้นะครับแล้วก็ใช้กันยาวๆเรียกว่าเป็นชุดที่ส่งท้ายปี
<chuckles> ครับ
แล้วก็ก่อนจะจากไปในวันนี้นะครับสิ่งที่พวกเราอยากจะให้เพื่อนๆไปเล่นมากๆนะครับโปเกมอนทาวลีกนั่นเองนี่
โอ้โนี่รอคอยมานานครับ
ที่เราบอกไปคราวที่แล้วนะครับ แต่ว่ารายละเอียดข้อมูลต่างๆนะครับ
ใช่
อย่าลืมฮะไปติดตามที่แรกที่เราจะเห็นได้ก็คือที่นี่เลย
ครับผม
โปเกมอน TCG Thailand นั่นเองนะครับ ข้อมูลต่างๆ รายละเอียดแบบว่าเพื่อที่จะไม่พลาดการแข่งขันนะครับก็ตามได้ที่เพจเลยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของจักรวาล V-Star ก็รอไปเปิดกันนะครับในช่วงปลายปีนี้
อา
นะครับเอาละครับวันนี้พวกเรา2คนนะครับก็ฟินกันแล้วนะเดี๋ยวไปรอเปิดกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับรายการของพวกเราด้วย แล้วกลับมาเจอกันนะครับในสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรมาติดตามชมครับวันนี้จากไปเพียงเท่านี้ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ